เติมนะคะ จะผัดกระเทียมนะคะ เทียมให้หอมนะคะ แล้วเราก็ ไข่เราจะไม่ใส่ก่อนนะคะ ไข่เราใส่ทีหลังนี่ทำราดหน้านะคะเราก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะ เทียมแล้วก็ลูกชิ้น ผัดลงไปเลยนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกนะคะแค่นิดเดียว เขาไม่อมน้ำมันนะคะ มันจะมีความหอมมันมะกอกเนี่ยก็จะมีความหอมของเขาด้วยนะคะเวลาทำกับข้าว ผัดให้หมูสุกนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องสุกมากก็ได้เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเราต้องเคี่ยวนะ หมูสุกมากก็จะแข็งนะคะเราผัดแค่นี้นะแล้ว เราก็จะใส่ ผักลงไปนะคะ ใส่ผักลงไปเลยหมดเลยนะคะ ใส่ผักลงไปเลย